สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.4 ทุกคนนะคะ คาบที่แล้วนะคะ คุณครูให้นักเรียนลากเส้นนะคะทำให้เกิดมุมต่างๆในแบบฝึกหัดเนาะ บางคนทำงานส่งมาก็คือ 1 ไม่ยอมระบายสีนะคะ เพราะว่าไม่ยอมอ่านคำสั่งให้มันชัดเจนว่าเขาให้ทำอะไร บางคนลืมว่ารูปที่ตัวเองทำออกมาเนี่ยมันคือรูปอะไรนะคะ ที่มันอยู่ด้านล่างสุดของหน้าที่2อ่ะ มันให้ใส่ว่าจินตนาการของเราเนี่ยมันคือรูปอะไรบางคนลืมนะคะ เพราะฉะนั้นไปแก้ไข ระบายสีแล้วก็เติมให้มันเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพเพิ่มมาในอัลบั้มใหม่ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะมาทบทวนนะเกี่ยวกับเรื่องของ มุมนะคะ มุมให้นักเรียนนะคะ ก่อนอื่นเลยนักเรียนจะต้องรู้จักนะคะ คณิตศาสตร์จะมีส่วนประกอบของมุมเนี่ยอยู่3ชนิดนะคะ อยู่3ชนิดนะคะ อันดับแรกเลยคือเส้นตรง นักเรียนรู้จักไหมเส้นตรงคืออะไร เส้นตรงคืออะไรนะคะ2คือส่วนของเส้นตรง และรัศมีนะคะ คือนักเรียนจะต้องรู้จัก เส้นตรงคืออะไรรู้จักไหม เส้นตรงก็คือเส้นที่มันไม่โค้งใช่ไหมมันไม่ขรุขระนะคะ มันเรียบนะคะ อยู่ในระนาบเดียวกันใช่ไหมส่วนของเส้นตรง ก็จะคล้ายๆกับเส้นตรงนะคะ คือสามอย่างเนี้ยมันคล้ายกันหมดเลย คือมันไม่โค้ง มันเรียบ มันไม่ขรุขระ แต่ ปลายเส้นของมันจะมีสัญลักษณ์ที่ต่างกัน เช่นเส้นตรงนะคะ เส้นตรง สัญลักษณ์ของมัน หรือลักษณะเส้นของมันนะคะ เส้นตรงนะคะ ปึ๊บ นี่เขาเรียกว่าเส้นตรง มีลูกศร ทั้งสองข้าง ทั้ง จุดเริ่มต้นแล้วก็ปลายเส้นนะคะ จะไปทิศทางไหนก็ได้นะ แบบนี้ก็ได้ ขอแค่เป็นเส้นตรงค่ะ แล้วก็มีลูกศรสองข้าง ส่วนคำว่าส่วนของเส้นตรงเหมือนกัน ก็เป็นเส้นตรงค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นจุดแบบนี้ แบบนี้ก็ได้ จะไปแนวไหนก็ได้นะคะ หรือบางที่เขาอาจจะไม่มีจุดให้เป็นแบบนี้ ก็ให้เข้าใจว่ามันคือส่วนของเส้นตรง นะคะ รัศมีคืออะไรก็เหมือนเส้นตรงค่ะ แต่มันจะมีลูกศรแค่ข้างเดียว อีกข้างนึงมันจะเป็นจุดค่ะ หรือ มันจะไม่มีจุดก็ได้ แต่ว่ามันมีลูกศรแค่ข้างเดียว แบบนี้เขาเรียกว่ารัศมี นะคะ ทีนี้ เส้นตรงส่วนของเส้นตรงรัศมีเนี่ยมันจะมีชื่อ นะคะ มันจะมีชื่อของมัน ซึ่งการตั้งชื่อเนี่ยเขาจะนิยมตั้งเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ หรือไม่ก็อักษรภาษาไทยนะคะ เช่น อันนี้กอไก่ ขอไข่อันนี้ A อันนี้ B อันนี้ O อันนี้ F มอม้า ยอยักษ์แบบนี้ นะคะ A B ก็คือตั้งเป็นอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่นักเรียนเลยแต่ที่นิยมก็คือเป็นอักษรนะคะภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ แล้วแต่เลยปึ๊บ ทีนี้พอมันมีชื่อของมันแล้วนะคะการเขียนย่อๆเนี่ยสัญลักษณ์ของมันก็คือเขียนชื่อของมุมแล้วเติมด้วยสัญลักษณ์ที่มันบ่งบอกว่ามันคืออะไรเช่นอันนี้กอไก่ขอไข่มันเกิดจากอะไรมันเกิดจากเส้นตรงนะคะเราก็จะเขียนเป็น กอไก่ขอไข่แล้วก็มี เส้นตรงข้างบนปุ๊บ แบบนี้บ่งบอกว่ามันคือ เส้นตรงนะคะส่วนอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เป็น A B แล้วก็มีเส้นตรงข้างบน แบบนี้ต่อไปส่วนของเส้นตรงก็เหมือนกันค่ะ OF แล้วก็มีข้างบนขีดแบบนี้ นะคะโดยที่ไม่มีลูกศรนะอันนี้ก็มอม้ายอยักษ์แล้วก็ขีด ส่วนอันนี้นะคะ CD ก็ CD ค่ะแล้วก็มีลูกศรข้างเดียว ใช่ไหมอันนี้ก็งองูจอจานมีลูกศรข้างเดียว นะคะนักเรียนจะเขียนเป็นขอไข่กอไก่ก็ได้นะคะแล้วแต่นักเรียนเลยอันนี้จะเป็น BA ก็ได้แล้วแต่มันสามารถสลับกันได้นะคะแต่ว่าจะต้องใส่สัญลักษณ์ด้านบนให้ถูกว่ามันเป็นเส้นตรงเป็นส่วนของเส้นตรงหรือว่าเป็นรัศมีนะคะ พอเรารู้จักเส้นตรง ส่วนของเส้นตรง รังสีอันนี้รังสีนะคะคุณครูเขียนผิด รังสีนะคะรังสีนะไม่ใช่รัศมีนะคะ รังสีต่อไป มุมค่ะคำว่ามุม คำว่ามุม มุมคืออะไรมุมก็คือ เส้นตรงสองเส้นมันมาเจอกัน นะคะมันทำให้เกิด มุมแหลมนะคะมันทำให้เกิดแหลมๆนะคะก็คือเส้นตรง มุม เช่นนะคะ เส้นตรง ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหมคะมันมาเจอกัน อันนี้เป็นกอไก่ขอไข่ อันนี้เป็นคอควาย นะคะเห็นไหมมันมาเจอกันตรงนี้นะคะมันทำให้เกิดมุมนะคะอันนี้เขาเรียกว่ามุม มุมจะมีหลายขนาดจะมีหลายชนิดนะคะขึ้นอยู่กับ เส้นแต่ละเส้นที่มันมาเจอกันมันจะทำให้เกิดมุมเท่าไหร่นะคะทีนี้พอนักเรียนรู้แล้วว่ามุมคืออะไรนะคะก็มารู้จักส่วนประกอบของมุมนะคะมารู้จักส่วนประกอบของมุมนะคะ มุม จุดที่มันมาเจอกันแล้วทำให้เกิดแหลมๆแบบนี้เราเรียกว่าจุดยอด นะคะเรียกว่าจุดยอด ต่อไป เส้นตรงที่มันมาเจอกันแล้วทำให้เกิดจุดยอดเราเรียกว่าแขนของมุม แขนของมุมนะคะ แขนของมุมจะมีสองข้างนะเพราะว่าเส้นตรงหนึ่งเส้นเนี่ยมันไม่สามารถทำให้เกิดมุมได้มันจะต้องเป็นสองเส้นนะคะอันนี้ก็เป็นแขนของมุมเหมือนกัน แขนของมุมทีนี้ เราจะเขียนสัญลักษณ์แทนมุมยังไงนะคะย้ำนะคะจุดยอดจะต้องอยู่ตรงกลางสัญลักษณ์ของมุมเราจะเขียนเป็น มุมคำว่ามุมมอม้าสระอุมอม้าเลยก็ได้ก็แล้วแต่แต่ใครจะไม่เขียนใช้สัญลักษณ์แทนก็ได้ ยังไงนักเรียนดูค่ะ มุมชื่ออะไรคะ กอไก่ ขอไข่แล้วก็คอควาย ใช่ไหมมุมกอไก่ขอไข่คอควายหรือนะคะหรือจะเรียกเป็น มุม คอควายขอไข่กอไก่ก็ได้แต่สิ่งที่มันเหมือนกันก็คือขอไข่มันยังอยู่ตรงกลางเพราะขอไข่มันเป็นจุดยอดนะคะทีนี้ ถ้านักเรียนเขียนแบบนี้ถามว่าถูกไหมถูกแต่นักเรียนสามารถใช้สัญลักษณ์ได้นะคะสัญลักษณ์ของมุมก็คือแบบนี้ แบบนี้นะคะข้างหน้านักเรียนก็ใส่ไปค่ะมุมกขอคอ มุมคขอกมองแบบนี้ก็ได้จะได้ไม่ต้องเขียน นะคะจะได้ไม่ต้องเขียนคำว่ามุมนะคะใช้สัญลักษณ์เหลี่ยมๆสามเหลี่ยม แบบนี้เลยก็ได้นะคะต่อไปจุดยอดจุดยอดมันคือขอไข่ใช่ไหมจุดยอดก็คือขอไข่จุดยอด ขอไข่ ใช่ไหมคะจุดยอดมันก็อย่าลืมใส่หมวกให้มันด้วยบ่งบอกว่ามันคือจุดยอดมันคือแหลมสุดหรือจะเขียนเป็นกอไก่ขอไข่คอควายแบบนี้ก็ได้หรือจะเป็นคอควายขอไข่กอไก่แบบนี้ก็ได้แต่อย่าลืมใส่หมวกให้ด้านบน นะคะต่อไปแขนของมันล่ะอย่าลืมนะแขนของมันมีสองข้างนะคะแขนของมุม แขนของมุมก็คือคอควาย ขอไข่ใช่ไหมคอควายขอไข่และกอไก่ขอไข่ กอไก่ขอไข่สลับกันได้นะคะจะขอไข่มาก่อนคอควายหรือขอไข่มาก่อนกอไก่แบบนี้ก็ได้และอย่าลืมใส่ข้างบนให้มันด้วยนักเรียนก็ย้อนมาดูค่ะว่ามันเป็นอะไรมันเป็นเส้นตรงมันเป็น รังสีหรือว่าเป็นส่วนของเส้นตรง มีลูกศรไหมไม่มีเลย นะคะเพราะฉะนั้นมันคือส่วนของเส้นตรงนักเรียนก็ใส่สัญลักษณ์ไป แค่นี้เสร็จแล้ว นะคะเสร็จแล้วไม่มีอะไรยากเลยนะคะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างซิ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างซิ เพิ่ม A B C มุมคือตรงนี้นะคะ เราไม่รู้ว่าขนาดของมันเท่าไหร่นะคะ เราไม่รู้ มุมที่เกิดขึ้นคือตรงนี้ชื่อค่ะ ชื่อค่ะ ชื่อมุมอะไร เขียนแบบนี้เลยนะ ใส่สัญลักษณ์เลยนะคะ มุมอะไรคะ มุม A B C หรือ มุม C B A ก็ได้นะคะ อย่างที่คุณครูบอกสลับกันได้ แต่ว่า B ต้องอยู่ตรงกลาง เพราะว่า B มันคือจุดยอด นะคะ ต่อไปจุดยอดค่ะ จุดยอดคือตรงไหน คือตรงที่มันแหลมใช่ไหม ตรงที่มันแหลมก็คือ B หรือเขียนอีก แบบหนึ่งได้อะไรคะ ได้ A B C อย่าลืมใส่หมวก หรือ C B A ก็ได้นะคะ ต่อไป แขนของมุมค่ะ แขนของมุมอย่าลืมว่ามีสองข้าง นะคะ น้องร้องละ แขนของมุมนะคะ มีอย่าลืมว่ามีสองข้างก็คือ A B กับ B C นะคะ A B กับ B อย่าลืมก็ย้อนไปดูค่ะ จะใส่อะไรด้านบนนะคะ ก็ดูค่ะ มีลูกศรด้านเดียวนะคะ ก็คือรังสีก็ใส่ไปค่ะ อึ๊บอึ๊บเนี่ยเสร็จแล้วแค่นี้เองนะคะ แค่นี้เอง เดี๋ยวครูจะสั่งงานในแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนดูในวิดีโอ แล้วก็ทำตามส่งครูเนาะ นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ